นะครับผม เห็ดเผาะ แล้วก็ตำส้มตำ ขาดบ่ได้ก็ยังมีไข่เจียวอยู่ครับผม อันนี้แกงเห็ดเผาะล้นๆนะครับ มาอีกเมนูหนึ่งครับ โอ้ยแกงเห็ดเผาะใส่กบพี่น้อง มีเมนูนี่ก็สุดยอดนะครับ เมนูป่าป่าอาหารป่าของเรานะครับผม คุณนะร้อนๆเลย วันนี้นะครับพอดี อ่า แม่ยายมาที่บ้านนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องมาก็ทำกับข้าวอาหารป่าครับผม เป็นแกงกบใส่เห็ดเผาะนะครับ โอ้โห เมนูของเราวันนี้ ส้มตำด้วยนะครับผม ของแซ่บพี่น้องของแซ่บมาเด้อครับมากินน้ำกันนะครับเด้อกินคู่มือกับแซ่บคือเก่าครับผม กินจังใดก็อร่อยกินยังไงก็แซ่บนะครับผมสำหรับเมนูอาหารป่าอาหารอีสานของเราแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
เลยจ้ะ
กินให้กัน
ครับ
เปลี่ยนใจจ้ะ
อืมเมื่อมืออื่นพุ่นละ
อาหารวันนี้น่ากินสุดๆเลยครับ
บ่ได้ซีมได้เลยบ่ทำซีม
มืออื่นพุ่นละอยู่แต่นครอยู่จ้ะ
เพื่อนๆ อาเฮ็ดแล้วก็แกงครับผม
เอ้ามาหาเฮ็ดมาหาเฮ็ดอยู่แต่ที่
เอาไปบ่ห่อเลยเออเอาใส่รถไปละ
อื้อหือทำ
ครับครับ
มีแต่แนวแซ่บๆไอ้น้อง
เอามาเรื่องนี้ค่ะ
มาหาหลาน
เห็ด
เลยหาเฮ็ดวันนี้
เผาะ ตำบักหุ่งปลาทูไข่เจียว
เออกับมาหาหลานนี่เลยหาเฮ็ดมืออื่นจ้า
ลุยเลยครับผม
อืมเอาโอเค
ข้าวก็มาอยู่เขาไม่ให้เรื่องมือเช้าบอกแล้วไง
เข้าเขามาอยู่ในเฮือนพุ่นละ
อืม
บริล็อกเงิน
นะครับ
เนาะ
พวกไข่กบ
อืม
อืม
ไปท้อง
ถุงแยงในพื้นนะ
อยู่แต่บ้านนาคอย
มี
น่ะ
ถุงแยงเนาะถุงแยงที่เขาใส่แมงแคง
จ้า นาคอยนาเพียง
อืมเป็นหยัง
ใส่จักรจันทร์
เออนาคอยพี่นะอืม
เมื่อตอนนั้นมันขาดได้หรอโอ้
เป็นหยัง
นครพนม
ว่ามันขาดไปดอกแล้วก็หาใส่ถุงแยง
อืม
จ้าจ้าครับ
ของอันนี้
โอเคซิกเรต
ของหน่อย
แล้วเขาก็จะได้ถือเมื่อเลย
จ้า
ให้เองหญิงเบิ่งดีกว่านี่แต่ช่วงนี้ดีกว่า
ๆบ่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 
หมกหน่อไม้
เป็นว่าอะไร
เขา
พี่น้อง
ความ
เรียกมันนะ
ของแซ่บหมกหน่อไม้
ยากเลยเรา กินได้คู่มือ
นี่
เฮ็ดมันกินได้ก็หมู
อืมเรากินหลายปีหมกใหม่
อ่ะคือว่าพูดถามว่าปุ๊บเนี่ยคุณ
เดี๋ยวนั่งกับพี่กันอยู่เถอะผู้ผู้
มาสิมาสิยาก
เออ
โหดกะ
ลง
จะไทยบอกกินกบหาให้มาอยู่ทางพี่แต่
บอก อืม
อืม
กินกบหาไปทางผู
อืม
ใครแน่บ่กิน
ยายกับอันนี้
ก็กินบ่ได้
ก็ได้จะกิน
ก็บ่กินก็หอม
มันอยู่พี่ได้กินอย่าจอบแกให้กิน
กิน
อุ้ย
อ่า
ให้กิน
อืม
เดี๋ยวสิฮัด
กินได้
กินนะโอ้บ่บ่บ่
ให้กินแบบนี้เลย
พัดขาเองผูก
อืม
บอก
อุ้ยอุ๊ยตัดขาค่ะว่าขา
สวัสดีพี่น้อง
บ่เป็นหนังขากบอืม
ครับผม
มีอาหารเกิดมาให้สองคน
วันนี้อาหารแรงครับ มากินไก่เถอะนาคอยพี่เด้อพี่น้องเลย
อยาก
อืมทอดไข่
รสชาติบางอย่าง
นะ
อืม
บางยาง
คืออ้อมกบอันอ้อมกบ
ถึงกับบางอย่างนคร
บางยางครับนาคอยตำหุ่งตำเองครับฝีมือนี่ครับผม
อำเภอบางยางนครพนม
อันนี้ปลาทูครับ กินหลายครับหลายหลายสี่ห้าคนเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมเอา
ได้ว่าผมมือนับเขาอีก
อืม
แซ่บโอเคครับผม
นับเขาอีก
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ก็มาเห็นถ่ายเลย
ขึ้นฮอด
นะ
วันหนึ่งกับพ่อเนาะ
ก็มาเห็นถ่ายเลย
ยังหมดคนแล้วลงเลยใช่
อืม
วิ่งแต่หอมกันถึงว่ะ
ยังเอาลง
ได้จะเหรียญแล้ว
ก็แตกตอนนั้นจะเรียน
แล้ว
หกบอสตอนนั้นครับ
มา
หกเหรียญ
ครับ
เป็นยี่ห้อร้อยเหรียญเอาสู้ต่อไป ผมก็หกเดือนยังได้ร้อยเหรียญ
อีกหกเหรียญอย่างไรร้อยเหรียญ
หกเดือนจึงได้ร้อยเหรียญ
อืม อืม
ตกถึงเหีย
เอาละ
อืม
อืม
เป็นฟังคำดอก
พี่น้องแกงอ่อมกบครับผมใส่เห็ดเผาะ
พอเห็นบอกอ๋อม
อืม
เอาแบบได้แล้วผัดเมื่อยมัน
ถ้าเบิ่งเด้อทำไมโทรศัพท์จ้ามันก็ส่งสติ๊กเกอร์ให้สติ๊กเกอร์มาพยายามนะก็จะให้เห็นเขาได้ลิ้นค่ะ
แซ่บขนาดนี้พี่น้อง
อ้าวรับแบบนี้
จนดิ้นโทรศัพท์เมื่อยมันมาจากเพื่อนฟ้า
หอมผักอีเลิศตุยตุยพี่น้องผักอีเลิศตุยตุยเลย
ปกติก็ใช่อันนั้นแบบนี้แดงที่พอแต่อย่างเพิ่นบ่กินไปเลยนั่นเริ่มไม่ใส่ใส่
หืม บอก แต่มึงหงมากัดปากเจ้าของ เอ้าลองจักบาทก่อน
ใส่ผักหยังซะ
ไปอีกตัว
ตู้บ่
เอ้ยอยู่บ้านก็ใส่ผักอีเยอะแล้ววะ
อืม
น้ำเหนียว
ไข่เจียว
เรื่องเขาอีโต้
ใส่น้ำเหนียว
อืมก็ทำแล้ว
ไข่เจียวพลังตะวัน
อีตัวก็ใส่อะไรไม่ใช่อัน
นี่ใช้ผักสลัด
นั่นหันเหรอ
แซ่บแซ่บ
บอนสีนะมันกำลังงามอะดินเขาบ่มี
อ่า
เอาไปพูดมันใช้ดีมา
ตาสะอ่อนแบบ
อืมจะได้ดินแบบผสม
บ่ดินอันดินผสมปุ๋ย
อืม
ไปซื้อเอาค่ะเจ็ดชอบร้อยปัตตะงอย
นี่ดีนี่ของเอ้ยนี่
โอ้
สี่ห้าถุง
ยอ้วนไผ่ที่ไปซื้อ
เราอยากซื้อเราอยากขออืม
แต่ไปซื้อของใช้กันยังเดือดร้อน
เปลี่ยนแล้วบ่
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อ
เปลี่ยนไปทั้งไป
ตอนนี้นี่ครับ
สุดยอดเลยครับ
หา สร้างกับว่าสร้างมันยังดีมากับ
กินแกงเห็ดเผาะใส่กบกับพี่น้อง นี่
ไอ้เนี่ยคือเก่า
อย่างนกมันกัดอย่างใน
อื ม
เปลี่ยนบอกให้ไปเปลี่ยนเอาเงินให้แล้ว
หัวได้หล่นก็จริงๆกัน
กินอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องแบบนี้
ไม่ล่ะ
คักขนาดแกงใส่กบแน่เห็ด
เออขี่ลง
โอ้ยคำ
บดแน่เ
มาเนาะ
บอกเปลี่ยน
ห็ดเผาะแน่ใส่น้ำกันเนี่ยโอ้
ขี่ลงมาหอด
จักรยานเดี๋ยวหัว
ใกล้จะหอดเรือน
สุดยอด
อันพักบ้านพักอันในโค้งก็เป็น
ว่าคืออย่างใหม่
อย่างไม่เก้าแล้วใช่
ปัดๆก็บอก เดี๋ยวบอกอ้าวบ่มีหรอก
มันเดี๋ยวรู้
เอารถไปไว้เพื่อน
ไม่ของวนเนาะ
ขี่รถข้ามขาลงมา
คือหากับเปลี่ยนอย่าง
หลังนอก
มันกิน มันกินในหม้อง
บางเทื่อกับหัวซี่
นะเออ มันกินในหม้องอันเล็กอะนะ
บางขั้นกับหัวซี่ มอไซค์หัวพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง
เดี๋ยวมันจะเคยหัวอยู่หันครับหัวสี่มันแท่งครับผม
หากับเปลี่ยนนี่เนาะ
อืมกินเห็ดพออยู่ว่าเรื่องมอเตอร์ไซค์ได้บัดนี้
มันทำกับเปลี่ยนฮะเบี้ยเขาเบื่อค่ะ
<laughs> ได้เบิดครับช่องเฮาเป็นช่องทั่วไปสบายสบายโอเคครับผมไอ้น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังแซ่บครับพี่น้องอีเมลเลย
เดินได้แต่แขนกันยังใหญ่กว่า
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณนะครับผม
อืม แขนก็ยังไงกลัวหรอก
โอ้ยกระสัน